สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมนายวรวิทย์ปุ่มโคกวดกับรายการรู้ทันกลโกง รายการที่จะแฉถึงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ เพื่อคุณผู้ชมจะได้รู้ทันกลโกง ช่วงแรกช่วงเล่าข่าวกลโกง แก๊งตกทองป้ายยาเคิร์มสาวเสิร์ฟร้านอาหารอิตาเลียนวัย ยี่สิบหก ปี เดินจ่ายตลาดถูกแก๊งสามสาว ป้ายยาเคิร์ม ก่อนปลดสร้อยแหวนโทรศัพท์มือถือ แล้วหลบหนีลอยนวลไป เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ณ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ที่ห้องสอบสวนคดี สภ.สัตหีบ จังหวัดชลบุรี นางสาวโสภาเนตรนาค อายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานเสิร์ฟร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่ง ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนภัทร ปัทวีศรีสุธา ร้อยเวรประจำวัน หลังแก๊งตกทองสามสาว ล่อลวงภายในตลาดนัด บางสะเล ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบ ได้ทรัพย์สินเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งเส้น แหวนทองหนักหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งวง เงินสด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน ห้า เอส หนึ่งเครื่อง หลบหนี นางสาวโสภาขณะที่กำลังเดินตลาด มีหญิงสาวหนึ่งคนมาบอกว่าทำห่อผ้าหล่นในตลาด และถ้าเกิดเธอหาเจอจะให้เงิน ห้าพัน บาท หลังจากนั้นมีผู้หญิงสาวสองคนอ้วนผอมมาแสดงตนว่าตัวเองได้เจอหอบผ้ามีค่านั้น แล้วจะแบ่งทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้กับเธอ โดยมีข้อแม้เธอต้อง เอ่อวางทรัพย์สินมีค่าเป็นตัวประกัน ตอนนั้นเธอเหมือนมึนงงเหมือนโดนมอมยา จึงถอดทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือ มูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท ให้กับผู้หญิงอ้วนผอม แล้วหลังจากนั้นนางสาวอ้วนผอมให้เพียงแค่กำผ้าหนึ่งกำมือ หลังจากที่เธอเปิดมาเจอแค่เหรียญ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ เหรียญ งานนี้นางสาวโสภาต้องเสียทรัพย์สินมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม แก๊งตกทองมีหลายรูปแบบเหลือเกินครับคุณผู้ชม สำหรับคุณโสภา นี่ก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินเกือบ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับ ผมขอพาคุณผู้ชมไปพบกับร้อยตำรวจเอกสุภเดช จิตธรรมาหรือผู้กองไม้ ผู้ที่จะมาบอกวิธีการป้องกันตัวจากเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ครับ สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียกผู้กองไม้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
ผู้กองครับ ผู้กองพอที่จะสรุปเหตุการณ์หรือเรื่องราวของเหล่ามิจฉาชีพของคุณโสภา ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าครับหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณโสภานะครับ
ครับ
ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วแก๊งตกทองเนี่ยจะมาในรูปแบบเดิมๆ
ครับ
คือจะใช้วาทศิลป์หรือใช้ความน่าสงสารเนี่ยหลอกลวง ให้เหยื่อเกิดความโลภ
ครับ
เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนกระเป๋าสิ่งของที่มีค่าของคนร้าย
ครับ
กับสิ่งของที่มีค่าของเหยื่อ
ครับ
ครับ แต่เมื่อมีผู้คนได้ยินได้ฟังเหตุการณ์ทำนองนี้บ่อยขึ้น
ครับ ครับ
หลายคนครับก็เริ่มรู้ทันกลโกง ของเหล่าแก๊งตกทองนะครับทำให้แก๊งมิจฉาชีพเนี่ย
ครับ
สรรหาวิธีการหลอกลวงใหม่ๆ
ครับ
เข้ามาหลอกลวง เช่นการใช้ยา ครับคือการใช้ยาสลบ ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเกิดอาการมึนงง
ครับ แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการป้องกันตัวจากเหล่ามิจฉาชีพยังไงบ้างไงครับ
อ่าครับสำหรับวิธีการป้องกันตัวจากแก๊งตกทองนะครับในกรณีที่ต้องออกไปทำธุระคนเดียว
ครับ
ก็คือ หนึ่งเนี่ยต้องเราต้องไม่มีความโลภอยากได้ของคนอื่น
ครับ
สองก็คือต้อง ไม่คุยกับคนแปลกหน้าโดยไม่จำเป็น
ครับ
ส่วนสามถ้าตกอยู่ในสถานการณ์เนี่ยต้องรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งในทันที
ครับ อย่างที่ผู้กองไม้บอกนะครับ ถ้ามีความโลภอยากได้ของคนอื่น เราเองแหละครับ ที่จะตกเป็นเหยื่อของแก๊งตกทอง ถ้าคุณไม่มีความโลภคุณก็ไม่เป็นเหยื่อครับ คุณผู้ชมครับ ผมยังมีอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยทีเดียวกับช่วงคลิปกลโกง
นางกฤษณากลิ่นแขพนักงานแคชเชียร์โรงแรมอีสเทิร์นจังหวัดจันทบุรียืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในอาการตกใจก่อนจะเล่าให้ฟังนะครับว่าโดนโจรสาวใหญ่แสบรายนี้หลอกเงินไปซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยโจรสาวใหญ่รายนี้สวมหมวกแก๊ปคลุมด้วยหมวกกันน็อกอายุประมาณ สี่สิบห้า ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างมาจอดที่หน้าโรงแรมก่อนที่จะเดินเข้ามาที่ฟรอนต์แคชเชียร์ทำทีเป็นพูดคุยสอบถามหาผู้จัดการโรงแรมจากนั้นก็ขอเบอร์แล้วก็ทำเนียนนะครับต่อสายคุยกับผู้จัดการพักหนึ่งก็อ้างว่าผู้จัดการให้มาเอาเงินเป็นค่าของนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
เป็นไงบ้างครับกับเคสนี้มันหลอกกันง่ายๆได้เงินกันง่ายๆเลยครับผู้กองไม้ครับ
ครับเล่ห์กลเดิมๆของเหล่ามิจฉาชีพครับจะกี่ครั้งกี่หนก็สามารถหลอกเงินจากผู้เสียหายได้อย่างแทบจะทุกครั้งไป ครับยิ่งในช่วงเวลาที่รีบเร่งนะครับเพียงแค่มีวาจาเอื้อนเอ่ยกล่าวอ้างถึงชื่อบุคคลเช่นเจ้าของ หรือผู้จัดการโรงแรมก็สามารถทำให้แคชเชียร์สาวรายนี้สูญเสียเงินก้อนโตได้อย่างง่ายดายครับผม
และวิธีการป้องกันจากเหล่าวิชาชีพเราควรป้องกันยังไงบ้างครับผู้กองครับ
ครับอย่างแรกเลยครับสติครับ สติจะสามารถทำให้คุณรอดพ้นจากกลลวงของเหล่ามิจฉาชีพได้มิฉะนั้นคุณก็จะต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนสาวแคชเชียร์รายนี้ที่สูญเสียเงินอย่างง่ายดายครับผมส่วนอย่างที่สองก็ความรอบคอบครับ คุณควรที่จะต้องโทรหาเช็คด้วยตัวเอง จากผู้ที่มีอำนาจในการจ่ายเงินครับผม
เรื่องที่เกิดขึ้นไปในคลิปที่ชมไปแล้วนั้น วิธีการป้องกันนั่นก็คือสติและความรอบคอบนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอบคุณนะครับร้อยตำรวจเอกสุภเดชนะครับจิตธรรมานะครับหรือผู้กองไม้นะครับที่มานะครับแนะนำวิธีการป้องกันจากเหล่าวิชาชีพเหล่านี้ แต่ผู้กองไม้ยังอยู่กับเราในช่วงหน้านะครับ ช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งเรื่องราว จากปากผู้ประสบเหตุโดยตรง ที่จะมาเล่าถึงประสบการณ์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เราเราท่านๆ ได้ระวังกับช่วงเรื่องเล่าประสบการณ์จริง แต่ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับพบกันในช่วงที่สองของรายการกับช่วงเรื่องเล่าประสบการณ์จริง มีผู้ชมจากทางบ้านส่งเรื่องราวมาที่ทีมงานของเราว่า เขาน่าจะถูกแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงให้เล่นการพนัน
สวัสดีครับ มาซ่อมรถเหรอครับ
อ๋อพอดีผมมาหาเถ้าแก่ครับเถ้าแก่
ผมอยู่นี่ครับ
ฮะมึงเนี่ยนะ
กูนี่แหละฮะ
มึงเนี่ยนะ
กูนี่แหละ
เอ้าโทษโทษครับโทษสวัสดีครับ
อ่าครับ
เท่าแก่เท่าแก่โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ
้
แหมมาไม่ถึง
มีรับใช้อ่า
เอ่อพอดีว่าผมเห็นในโครงการข้างอู่ของ ของเฮียเนี่ยครับ เห็นมีบ้านขายประมาณสามสี่หลังแล้วก็มีที่อีกที่ติดป้ายขาย คือ เฮียพอจะรู้จักเจ้าของไหม
เออบ้านสี่ห้าหลังกับที่ดินไงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อพักพักพวกกัน
คือผมเนี่ยมีนายทุนจากญี่ปุ่นมาจะมากว้านซื้อที่แถวนี้ทั้งหมด
อืม นายหน้าจากญี่ปุ่น
ถูกต้อง
ว่างพื้นที่แถวนี้
ถูกต้องครับจะเป็นร้อยตารางวาพันตารางวาเขาก็ซื้อ
โอ้
มียิ่งเยอะที่เท่าไหร่ยิ่งดี
โอ้
เอาที่สำคัญ
ครับ
ยังไม่ใช่ตรงนั้น
ยังไง
ร้อยละสามบาท
ยังไง
ผมบอกกันนะแค่ร้อยละสามเนี่ย เฮียได้เป็นล้าน
เป็นล้าน
เอ้า
โอ้โอ้ยโอ้
โอ้
โอ
ยโอ้ยแทบช็อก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 
้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งช็อก
ฮะ
แค่เวลาช็อก
ไม่ใช่โอ้ล้านเลยช็อก เป็นหลายๆล้านด้วย
เป็นเป็นหลายล้านเลย
อ้าว
เฮ้ยพูดพูดพูดจริงไหมเนี่ย
เอาพูดจริงก็พูดเลยทำไมอ่ะ
โอ้ยพักพวกกันพอคุยกันได้
รู้จักกันไหม
รู้จักรู้จักกันเลย
อ้าว รู้จักกันดีเลยเฮีย
ครับ
เอาอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวเฮียแลกนามบัตรกันไว้
อ่า
แล้วเดี๋ยวโทรหากัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเฮียไปจัดการเรื่องโฉนดหลังโฉนดมาให้ผมด้วย
อ่า ได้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 
มียิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี
ได้ได้ครับได้ครับครับ
ซื้อหมด
เอาได้ได้ได้ครับได้ครับได้
นะ แล้วเดี๋ยวกิ้งก้างโทรหากัน
ครับอันนำมาทำมาได้ได้ครับนี่ครับนี่ครับนี่นำมาผมครับของเฮียของเฮีย
ครับผมโอ้ครับ
นี่นามบัตรผมครับ
ครับผม
ครับสุริยาหีบศพ
เอ้ยไม่ใช่ข้างข้างบนข้างบนครับ
อ๋อครับครับครับ
จริงกังมาได้
อ้าวได้ครับ
เฮ้ย มันโทรมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เออเออฮัลโหลฮัลโหลเออนี่เบอร์คุณชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เออผมได้คุยกับเจ้าของที่แล้วเขาตกลงจะขายที่นะครับคุณชัยครับ
ดีเลยครับผมแม่คุณนี่เก่งมากๆเลยนะครับ
อ่าครับครับครับ
ผมว่าคุยทางโทรศัพท์เนี่ย มันน่าจะไม่สะดวกนะผมว่า เรามาคุยกันที่ รีสอร์ทดีไหมครับ
เออที่ไหนครับที่ไหนครับ
รีสอร์ทฮันนี่ครับ
ครับครับ อ๋อรู้จักครับรู้จักครับเดี๋ยวผมจะรีบไปอย่างนี้เลยครับคุณชัยรอผมนะครับ
ครับครับผมครับ
เดี๋ยวเชิญครับคุณชัยครับนะฮะเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไม่มาอีกวะเนี่ย
อ้าวเสียทองเชิญครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับแม
ครับ
สวัสดีจ้า
่
เชิญนั่งครับ
ครับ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 
มาตรงเวลาเลยนะครับ
ครับ
อ่าเชิญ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 นั่งก่อนเชิญนั่งก่อนแม่
รีบมารีบมาให้ลูกน้องดูอู่
อ่าจะขอแนะนำ
ครับ
นี่คือเจ๊ใหญ่
ครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
จ้า
ครับ
นี่ตาทองใช่ไหม
นี่แหละตาทองอ่ะ
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะตาทอง
ผม ครับครับผมได้ท้าทายกับเพื่อนฝูงแล้วเรื่องที่ทางที่เจ๊จะซื้อเรียบร้อยแล้วครับเขาตกลงแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
เรื่องเงินเรื่องเรื่องทองเนี่ยเจ๊ใหญ่เขา เยอะเยอะเยอะ
ครับครับครับ
ไม่ต้องห่วงอีเรื่องซื้อที่เนี่ยเอาไว้คุยกันทีหลังเพราะว่าเจ๊เนี่ยมีเงินสด
ครับ ครับครับ ว้าวของจริงของจริงรวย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 
เอ้า ป่าชัย
ครับ
ฮะ
มาเล่นต่อสิ เมื่อกี้กินเงินเจ๊ไปตั้งหลายแสนแล้วนะ
แม่จะรีบร้อนไปไหนแล้วก็คุยธุระก่อนไม่ได้หรือไง
โอ้ยเรื่องธุระเอาไว้คุยกันทีหลังเมื่อไหร่ก็ได้
เอออ่ะตาทอง
ครับ
ไม่ลองซะหน่อยเหรอ
อ๋ออย่างนี้ผมไม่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 เป็นครับ
ไม่เป็น
ไม่ไม่เคยเล่นเลยครับ
ไม่เป็นไร ดูก่อนก็ได้
อ๋อ
นะ อ้าวเขย่าเลย
อ่ะ อืมอ้าวแทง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 
อ่าแม่เสียงนี่เข้าหูเออ แลกสตังค์พันหนึ่ง
โอ้ยจะมาลงมาแลกอะไรป่าชัย ก็แทงแทงมันเลยถล่มเจ๊เลยอุ้ยมีตังค์สักอย่างกลัวอะไรเรา
มันก็ต้อง
อืมนิดนิดหน่อยหน่อยนะทำเป็น เอ้า อ้าวแทงอะไรแทงอะไรเร็วๆเวลามีน้อย
เอานี่ดีนี่กว่า
อืม
ขอเต็งหนึ่งเลยหมดหน้าตักเลย
โอ้ยน้อยไป
อะไร
นี่ว่านี่ตำเอียว
นั่นแหละ
มามีบ้านแทงบ้านมีรถแทงรถ
เสียงมันเข้าหู นั่นไงนั่นไงนั่นไงเต็มเต็มไปไงเสียงมันเข้าหูบอกแล้ว
โอ้โห
มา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 
ทำไมมันมือขึ้นกันอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยเท่า
มามา นี่
ครับ
นี่
ไหร่
นี่สามพันอันนี้หกหกพันนี่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
จ่ายมาครับ ครับ
อ่าเอาไปเอาไปเอาไป อ่าเอาออกเอาออก
อ่า
อ่าแทง
เดี๋ยวครับเจ๊
เป็นไงอ้าวว่าไง
เล่นอย่างนี้ผมพอจะเล่นเป็นครับ
โอ
เล่นไม่ยากครับ
้
เห็นไหม ผมบอกแล้ว
ครับครับครับ
อ่าตาทองก็เล่นได้
ถ้าชอบชอบแล้ว
ถ้าอย่างนั้นมาเลย
ได้ครับได้ครับ
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ได้ได้นะครับขออนุญาตความหมนิดหนึ่ง
อ่าได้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 
มันเลยไม่ชัด
เอาละนะ
อ่า
อ่าแทงแทงแทงเลยแทงเลยเร็วๆโอ้ยก็บอกมีเท่าไหร่ก็แทงมาเลยอุ้ยแค่นี้ก็แลกอยู่ได้
แลกแลกแลกอีกแล้วแลกแลกอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แหมลูกมือฉันแต่ละคนเนี่ยหูนี่ดีดีแทงกันแม่นอย่างกับเปิดถ้วยแทงอ่ะ
ครับครับ
ตาทองก็อีกคนนึงดูสิน่ะเงินเต็มหน้าตักไปหมดเลยได้อยู่คนเดียวหนำซ้ำยังขายที่ได้เงินเป็นล้านๆน่ะ
แหมเจ๊อย่าพูดเช่นนั้นดวงทองกำลังมาครับ
อุ้ย แหมไม่น่าล่ะราศีเสียจับเชียวนะตาทอง อ้าวว่าไงล่ะเสียทอง ไม่เล่นแล้วเหรอ
โอ้ คือเจ๊ครับจริงๆก็อยากจะเล่นต่อครับแต่ว่า ผมเสียไปหลายหมื่นแล้วครับ ทั้งเนื้อตัวเหลือร้อยเดียวแล้วครับเจ๊
ไม่เป็นไรจ้ะอ้าวพวกเราเล่นต่อเล่นต่อ แทงแทงเลยนะ
แลกตังค์อีกแล้วเนี่ยดูที่เนี่ย
อืมป่าชัยนี่ก็ขยันแลกจังเลยมีเท่าไหร่ก็แทงมาสิอืม อ่ะ
เต็งหกเลย
อืมไม่อั้นจ้ะไม่อั้น
หกสูงเต็มเต็มเสียงมันเข้าหูงานเนี้ย
อื มไม่ต้องห่วงเจ๊จ่ายไม่อั้นอ้าวเสียทองขาว่าไงล่ะคะ ไม่เอาสักหน่อยเหรอจ๊ะ
ก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะแต่ไม่มีตังค์ครับเหลือร้อยเดียวเองครับ
แหมเอาอย่างนี้ละกันไหนๆเสียก็จะขายที่ได้เงินเป็นล้านๆแล้วอะ เอาเป็นว่าฉันน่ะให้เสียยืมละกันสักหกหมื่น อืมแต่ตาเดียวเท่านั้นนะเสียทอง
ครับผมครับ ครับครับครับ
ถ้าเกิดว่าเสียเสียเสียก็ต้องหาเงินมาคืนเจ๊วันนี้นะแต่ถ้าได้ก็เล่นกันต่อ
ได้ครับได้ครับ ผมแทงหมดเลยนะครับเจ๊
ตามสบาย
นี่เลยครับ หกเลยครับ
นั่น มันต้องอย่างนั้น
ครับครับ
ไม่ต้องห่วงเจ๊จ่ายไม่อั้นงานนี้
เช็คหมดเลยครับ
เจ๊เปิดเลยนะทุกคน
ครับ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 
อ่า
เอาหนึ่งจ้า <laughs> งานนี้เจ้ามือกินเรียบกินหมด
โอ้โหดูสิเอาทั้งหมดตัวเลย เจ๊ ตังมายืมเลย
ยืมเยิมอะไรเราเมื่อกี้เนี้ยเสียทองก็ยืมเงินฉันไปยังไม่คืนเลยนี่อย่าลืมนะตาทองยืมเงินฉันไปสัญญาแล้วนะว่าวันนี้จะต้องเอามาคืนนะหกหมื่นน่ะ
เออเออเออเจ๊ใหญ่ครับ เออ ผมขอตัวแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับ
จ้ะ
นะฮะกลับมารอสักครู่นึงนะครับไปไม่นานครับไปไม่นานครับ
ได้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 
ครับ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 
อย่าลืมมาแก้ตัวนะตาทอง
มามาผมมาครับผมมาครับอ่า
เจ๊รออยู่อุ้ยเงินจะเยอะแยะ
เอาเงินมาใช้เขาด้วยนะหกหมื่นน่ะ นี่ ได้มาหกหมื่นแล้วอย่าลืมคนละสองหมื่นนะ
แหมก็หารเท่าน่ะแหมก็ทำมาด้วยกันนะเนาะ
ทองทองขอขอแก้ตัวครับ
แม่ มันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนั้น
ทองไม่ยอมแพ้
อ่าฮะ
เตรียมมาเยอะเตรียมมาเยอะนะทั้งยืมทั้งขายรถนะฮะสี่แสนบาทนะ
อืม
อ่ะนี่นี่นี่ที่ผมยืมเจ๊หกหมื่น ใช้เลยครับใช้เลยครับ
ขอบคุณนะคะเสียทอง
ครับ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  ต่อเลย
นะ อ้าวตาทองเอาเลย
เสียว่าไงคะ
ได้ได้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับอ่า
โอ้โห ตามหมดเลย
อ่าแทงตัวเดียวกันเลยอ่ะนี่แทงอ่ะตัวเดียวกันเลย
กันเจ๊เปิดเลยนะ
โทรศัพท์มา อ้าวเสียชัดเสียชัด
อ๋อเหรอ
อืม ครับเสีย ว่าไงอ๋อเรื่องที่แล้วก็อ๋อนี่นี่ ครับครับเดี๋ยวนะเออครับครับว่าไง ครับได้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  กี่พันล้านโอ้สองพันล้านละครับโอ้ครับครับ
เออจริงๆเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมเอกสารนะจะได้ไปเซ็นโอนที่ให้ให้เสียทองเขาไง จะได้ได้เงินสองล้านเร็วๆไงสงสารเสียทองเขาเออไปไปจัดการให้เรียบร้อยโอ้งั้นงั้นงั้นเสียรอนี่นะเดี๋ยวเจ๊มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวไปไปไปรีบไปรีบรีบรีบไปรีบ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 
เฮ้ยเก่งสวยผม
รีบ
ดูหน่อย
นอรอสองล้านสองล้านอ่าสองล้าน อ่าสองล้าน
หมดเวลาแล้วครับ
ฮะคือ เออ ขอล้านสักนิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินสองล้านมาครับ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวมาครับผมต่อแน่นอนครับ
ไม่ได้ครับ
เออ มันพูดเป็นคำเดียวเหรอ
หมดเวลาแล้วครับ
คือเออเออ ได้ได้ได้ครับ
ผ้าขนหนูโรงแรมครับ
ฮะ สว่างแล้วไฟ
คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคุณเกษมที่โดนแก๊งสิบแปดมงกุฎต้มสะเปื่อยเป็นหนี้เป็นสินจนภรรยาตรอมใจจนเสียชีวิต ผู้กองครับเรื่องราวของคุณเกษมผู้กองมีบทสรุปในเรื่องของเหตุการณ์อย่างไรบ้างครับในเรื่องของมิจฉาชีพในรูปแบบแบบนี้
ครับ กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ครับจะทำงานกันเป็นทีมครับและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนตั้งแต่เฝ้าดูพฤติกรรมของเหยื่อ จนถึงลงมือต้มตุ๋นเหยื่อ แต่ละคนในทีมเนี่ยสามารถเป็นนักแสดงได้อย่างสบายๆครับ
แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไรครับผู้กอง
ครับเรื่องราวของคุณเกษมจะคล้ายกับเรื่องของคุณโสภานะครับ แต่จะไม่เหมือนกันตอนแรกเพราะแก๊งตกทองเนี่ยจะเลือก เหยื่อเฉพาะหน้าแล้วหลอกเอาทรัพย์สินของเหยื่อเฉพาะที่เหยื่อนำติดตัวมาเพราะแก๊งต้มตุ๋นเนี่ยจะทำให้เหยื่อเล่นการพนันได้ในครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นจะทำให้เหยื่อเล่นจนเป็นหนี้ แล้วให้เหยื่อออกไปยืมเงิน หรือนำของในบ้านออกมาขายหรือจำนำจนหมดตัวครับ
แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไรครับผู้กอง
ครับวิธีป้องกันตัวจากแก๊งต้มตุ๋นครับจะมีข้อแรกที่คล้ายของเรื่องคุณโสภานะครับ หนึ่งก็คือ ต้องไม่มีความโลภอยากได้ของคนอื่นเป็นของตัวเองสองขอบัตรประจำตัวประชาชนของคนที่มาคุยธุรกิจด้วยแล้วเช็คประวัติครับสามเมื่อถูกชวนออกไปคุยธุรกิจข้างนอกควรมีผู้ติดตามไปด้วย สี่อย่าเล่นการพนันทุกชนิดเมื่อถูกชวนด้วยรูปแบบใดๆก็ตามเพราะการพนันถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับผม
ต้องขอบคุณนะครับร้อยตำรวจเอกสุภเดชนะครับจิตธรรมานะครับหรือผู้กองไม้นะครับที่มานะครับแนะนำวิธีการป้องกันจากเหล่าวิชาชีพเหล่านี้แต่ผู้กองไม้ยังอยู่กับเราในช่วงหน้านะครับแต่ตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ คุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการช่วงแบบนี้ก็ผิดหรือนำเสนอถึงเรื่องราวกฎหมายใกล้ตัวที่ชาวบ้านอย่างเราเราควรรู้ไว้วันนี้เสนอในตอนปัสสาวะข้างกำแพง
กินอะไรดีอ่ะ
ก็แล้วแต่มึงชอบอะไรก็เอาเลยสั่งเลย
อ่าอ่าอ่านี่ร้านส้มตำ
อ่า
อ่า
อ่า อันนี้ของเบาหน่อยนะ
กินอะไรดีอ่ะ
แต่แล้วแต่ชอบอะไรสั่งสั่ง
แล้วแต่ชอบสั่ง
เอ อ ยังไงนึกเอานึกเอา
สั่งปลาโลมาชุบแป้งทอด
เขาจะมีไม่ถาม
ชอบชอบ
ไม่ชอบ อาหารที่แบบอีสานอีสานหน่อยร้านอีสานเออ
อ๋อ เอางี้ว่ะ ส้มตำปูปลา
เอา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 สั่งสั่งสั่งเออ
เฮียอะไร
เฮ้ย ว่าจะข้ามกินข้าวมันไก่เหรอ
เออ หาแต่เรื่องหาแต่เรื่อง
มึงออกตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่าโอ้โหโหต่างใหญ่ด้วยโอ้โห
จะกินอะไร
อ่า เอา ลูกสั่งเนี่ย
เอา ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดเผ็ด
ส้มตำปูปลาร้า
เผ็ดที่สุดในเมืองไทย
อ่าอ่า
จะกินปู
ครับ
มึงรู้ไหมว่าปูเนี่ยกว่ามันจะเกิดมาเป็นชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันลำบากขนาดไหน พวกคุณนี่กินไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยสงสารปูบ้างไหม
เออ เออ เฮียพูดกับถูกนะ
ไม่กินปูไม่เอา
ส้ม ส้มตำส้มตำส้มตำ
ส้มตำ
เออส้มตำอ่าตำมะละกอตำมะละกอ
ตำมะละกอ
อ่าแน่นอน
เอ็งรู้ไหมว่ามะละกอเนี่ยกว่าเขาจะปลูกมาเป็นลูกเนี่ยเขาใช้เวลาขนาดไหน ฮะ กินอะไรนี่กินอะไรคิดบ้างไหมได้กินอะไรคิดบ้างไหม
บอกแล้วกินข้าวมันไก่ก็จะอยู่แล้ว งั้นไม่กินไม่กิน
ไม่กินแล้วจะนั่งอยู่ทำไม ไป
เอากิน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 ครับกินครับ
ไ
เอาเอาเอาปูปลาร้าเผ็ดเผ็ดที่สุดในประเทศไทย
เผ็ดเผ็ด
อ่าเอาเผ็ดเผ็ดเลยครับ
นะ
ครับผม
จะไหวเหรอ
โอ้โหไม่ต้องกลัวหรอกนี่
ว่าเผ็ดไปมั้ง
เฮียยังไม่พออีกกำมือหนึ่ง
อีกกำมือใช่ไหมกูแถมให้อีกกำมือหนึ่ง
มาโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห มาจัดโต้ตำพริก
ใจเย็นๆถามจริงที่บ้านมีอะไรกินหรือยังไงเนี่ยฮะ
อ่าอันนี้ได้กินส้มตำแล้ว
ว้า โอ้ เนี่ยเหรอส้มตำ
ลุง
ไป
เมื่อกี้ไอ้คนนี้สั่งอะไร
ก็ส้มตำปูปลาร้าเผ็ดที่สุดในโลก
หาเส้นหามามะละกอไม่เจอ อร่อยลองกินดู
เหรอ
อืม
อร่อยจริงอ่ะ ลองดูลองดู
มา เห็นไหม สุดยอด อืม แล้วอร่อย เราบอกแล้วสุดยอด เยี่ยม ฮะ ฮะ น้ำ ได้ อร่อย โอ้ย เฮีย
อะไร
เก็บตังค์
ทั้งหมด แปดพัน บาท
บ้าแปดพันบาทโอ้โหจะขายไปสร้างคอนโดไง
ส้มตำนะมันไม่กี่ตังค์หรอก แต่มันมาแพงที่น้ำเนี่ยมึงเล่นซะเอาหมดกระติกเลยเนี่ย
เอา โอ้โหก็มันเผ็ดอ่ะ อะไรวะแพงขนาด
ล้อเล่นล้อเล่นแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
เออ
เอางี้เอา เอาไปร้อยนึงเลยมั้งทอน
โอ้ทำไมใจดีจังเลยอ่ะ
อ้าวแซ่บแซ่บข้าพริกแซ่บ
จับใช่ไหม
พริกกับแซ่บ ปวดแสบหน้าพูดทำไมอะมึงอะ
ตกใจเยอะเขา
ฮ่า
โอ้ยแซ่บโอ้ยโอ้ยฮะ
ปวดจีวะ กินน้ำเยอะหน่อยอ่ะ
เฮีย
อะไร
ขี่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย
โอ้ยผู้ชายตรงไหนก็ได้
เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอวะ นะเออเอาเอาวะ
ชี้มาทางนี้ก็ตรงนี้แหละ อ่าแหมสบาย
ไม่ต้องบอก มาหลายเที่ยวแล้ว รู้กัน
แจ๋วมาก
อ่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
จัดรสจัดจ้านจัดจ้าน
อ่า
ก่อนจะรับประทาน
ครับ
เอาดับเพลิงไว้ก่อน
โอ้โห
รู้ใจรู้ใจ
<laughs> รู้ใจ นี่ ใส่เต็มครกเลยวันนี้
โอ้โหแจ๋ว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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กินร้านประจำเผ็ดประจำ ฉี่ที่ประจำอีกโอ้โห
โอ้โห น้อยไอ้พวกนี้นี่เอง น่าดู ทำอะไรกัน
อ่ะเล่นหมากรุกจะบ้าแล้ว
โอ้โหเล่นหมากรุกราคาก็อุ้ย แกจะบ้าเหรอ อืมคอยดูนะฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
เอ้าอะไรผมแจ้งข้อหาอะไร
เอ้าก็แกมาทำสกปรกร้านเธอโสโครกที่สุด
อะไรเนี่ย ฉี่แค่เนี้ย ผิดด้วยเหรือ
ผิดผิดชัวร์ การฉี่รดกำแพงบ้านของผู้อื่นเนี่ยครับ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยแปดสิบเก้าที่ว่าห้ามแม่ผู้ใดทำของโสโครกนะครับ เปื้อเปื้อนตัวทรัพย์กำแพงบ้านเนี่ยเป็นตัวทรัพย์ของผู้อื่นนะครับหรือว่าแกล้งทำให้ ของโสโครกเนี่ยครับเป็นที่น่าเดือดร้อนรำคาญของผู้อื่นนะครับ ผู้ทำผิดเนี่ยครับมีจะต้องถูกระวางโทษจำคุกเนี่ยครับไม่เกินหนึ่งเดือนและปรับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับดังนั้นนะครับ อย่าฉี่มั่วมั่วรดกำแพงบ้านของผู้อื่นนะครับผิดชัวร์ครับ
คุณผู้ชมครับผมเองก็เพิ่งรู้ว่ามีความผิด เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายนั้นต้องเคยปัสสาวะไม่ข้างทางก็ข้ามกำแพงกันซะส่วนใหญ่ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พงษ์รัตน์รัตน์พงศ์ที่มาให้ความรู้ในข้อกฎหมายครับสำหรับรายการรู้ทันโกงของเราในวันนี้ คงเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ ผมวรวิทย์ปุ่มโคกกวดลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ